รู้จักเนติวิทย์ไหมครับเนติวิทย์นี่เก่งเรื่อง marketing มากเลยนะครับรู้ป่ะเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่รายการ บอสอ่านข่าว อี พี สิบเจ็ด แล้วนะครับ ก็เหมือนหัวคลิปเลยวันนี้เราจะมาพูดถึงเนติวิทย์นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักเนติวิทย์นะครับเขาเป็นนักศึกษาคนหนึ่งแล้วกันตอนนี้เขาก็เพิ่งเข้าปีหนึ่งนะครับที่ chulalongkorn มหาวิทยาลัยนั่นเองก็จริงๆแล้วเขาก็เป็นเด็กมปลายมาก่อนมต้นมาก่อนใช่ไหมนั่นแหละก็คือเขาเป็นคนที่สำหรับคนที่ไม่รู้จักนะครับผมจะอธิบายคร่าวๆของประวัติของคนนี้ก็แล้วกันคือเขาเป็นคนที่ชอบเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับแล้วก็จะแบบทำสิ่งต่างๆที่เขาคิดว่ามันไม่ work กับสังคมอะทำให้มันแบบเป็นทิศทางที่เขาคิดว่ามันน่าจะดีนะครับก็เดี๋ยวผมจะให้เขาพูดแล้วกันนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเนติวิทย์ทำอะไรบ้างนะครับก็มีต่อต้านทรงผมเกรียนนะครับ
ต่อต้านทรงผมเกรียนทรงผมติ่ง
ซึ่งต่อต้านทรงผมเกรียนเนี่ยก็ทำให้เขาสามารถเปลี่ยนได้โดยการแบบว่าคนเราเดี๋ยวนักเรียนเดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องตัดแบบเกรียนสั้นเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับแล้วก็อันต่อไปก็คือตั้งคำถามต่อพิธีกรรมการไหว้ครูนะครับว่า
ตั้งคำถามต่อพิธีกรรมไหว้ครู
จะต้องหมอบคลานหรือเปล่าทำไมต้องทำด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ครูกับนักเรียนเนี่ยไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วที่ว่าสอนกันด้วยแบบความเกรงอกเกรงใจอะไรอย่างนี้เดี๋ยวนี้คือการเข้าใจกันมากกว่าใช่ไหมฮะแล้วก็มีการยกเลิกการเคารพธงชาติ
ผมเสนอให้ยกเลิกการเคารพธงชาติในโรงเรียน
คือเขาบอกว่ามันเป็นพิธีกรรมที่เก่าแก่มากแล้วสมัยยุคสงครามแต่นี้ไม่ได้ใช้กันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อันสุดท้ายที่เขามาเคลื่อนไหวก็คือเขาเขามาตั้งคำถามว่าการเกณฑ์ทหารเนี่ยมันจำเป็นจริงหรอนะครับก็ยกเคสขึ้นมาของดาราชินชินวุฒินะครับว่าเออเนี่ยเขาไปเป็นทหารเนี่ยมันไม่คุ้มหรอกอะไรเงี้ยฮะเนติวิทย์ก็บอกมาประมาณนั้นนะครับโอเคก็จบแล้วกันประวัติคร่าวๆของเนติวิทย์เป็นประมาณนี้ก็เป็นคนที่แบบว่าชอบเคลื่อนไหวทางการเมืองเนาะแต่ข่าวล่าสุดที่จะมาอ่านของวันนี้เลยซึ่งเพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อไม่กี่วันเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของคลิปที่มีการปล่อยออกมาว่าเนติวิทย์เนี่ยนะครับตอนที่เขาทำพิธีการถวายสัตย์ที่จุฬาเนี่ยนะฮะเขาเนี่ยไม่ทำการหมอบคลานแล้วก็ลุกขึ้นมาโค้งคำนับแล้วก็ออกไปเลยนะฮะเดี๋ยวให้ดูคลิปเป็นประมาณนี้เนาะก็คือว่าหลายๆคนก็ออกมาด่านะครับว่าแบบเออทำอย่างนี้ไม่ถูกนะไม่มีมารยาทอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะฮะแต่ว่าหนึ่งในคนที่ออกคอมเมนต์นะก็คือคุณสมชายนะครับจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนชเองนะครับเขาก็มาคอมเมนต์ประมาณว่าแบบเนี่ยควรจะต้องแบบลงโทษนะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับบอกครั้งนั้นไม่ดีอะไรอย่างนี้สิ่งที่เขาไม่รู้ตัวเลยนะก็คือว่าเขาเนี่ยตกเป็นเหยื่อของการตลาดของเนติวิทย์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับโดนการ์ดกับดักเนติวิทย์เรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือคุณสมชายก็เลยกลายมาเป็นไวรัลให้เนติวิทย์เลยนะครับก็ออกมาพูดอะไรอย่างนี้กลายเป็นว่าเนติวิทย์ก็ดังขึ้นไปแล้วมันสำคัญยังไงนะครับก็คือว่าด้วยความที่เนติวิทย์เนี่ยเขายังอายุไม่มากใช่ไหมครับตั้งแต่สมัยเขาอยู่มปลายแล้วเขาก็ออกพยายามออกมาที่จะเคลื่อนไหวต่างๆแต่ว่าเต็มที่เขาก็ทำได้แค่แบบว่ารวมตัวคนขึ้นมาแล้วก็ทำอะไรบางอย่างแต่ว่ามันไม่ได้แบบยิ่งใหญ่ถึงขนาดแบบพลิกแผ่นดินอะไรขนาดนั้นใช่ไหมฮะซึ่งสาเหตุก็มาจากว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่มากพอยังไม่มีอำนาจในมือไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยสำคัญมากนะครับที่ว่าเนติวิทย์เนี่ยเขาออกมาเนี่ยเพื่อที่จะออกมาเรื่อยๆเพื่อที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองนะครับเพื่อที่ว่าพอเวลาเมื่อวันที่เขาอ่ะมีอำนาจหรือว่ามีการมีงานอะไรที่แบบยิ่งใหญ่กว่านี้แล้วอ่ะเขายังสามารถเล่นการเมืองหรืออะไรต่อไปได้ก็เจ๋งมากเลยนะครับเออก็ ประมาณว่าคุณสมชายก็โดนการ์ดกับดักไปและคนดูคงถามว่าอ้าวแล้วบอสนายไม่โดนการ์ดกับดักเหรอวะเนี่ยมาอัดคลิปอยู่ใช่ครับผมก็โดนการ์ดกับดักแต่ว่าไหนๆผมก็โดนการ์ดกับดักแล้วผมก็เอาให้สุดเลยแล้วกันนะฮะว่าเนติวิทย์เนี่ยถ้าเกิดมองในระยะสั้นเขาได้อะไรนะครับจากการที่เขาออกมาเคลื่อนไหวอย่างนี้นะครับก็คือว่าถ้าเข้าไปดูในเพจของเนติวิทย์ก็จะเห็นว่าเขาขายหนังสือนะฮะไหนๆก็พูดแล้วก็ขายแทนเลยนะครับแถมให้นะเนติวิทย์เขาขายหนังสือชื่อว่านักเรียนเลวในระบบการศึกษาแสนดีก็เป็นหนังสือแบบน่าจะเป็นหนังสือแนวคิดอะไรเงี้ยเยอะแยะนะก็ลองไปหาอ่านมันเจ๋งตรงที่ว่าพอเวลาเขาออกมาเคลื่อนไหวปุ๊บเลยครับหนังสือเขาเนี่ยขายดีขึ้นเลยนะฮะตอนนี้เขาก็ปิดยอดอยู่ที่ หนึ่งพัน เล่มแล้วนะครับเท่าที่เห็นใน Facebook ล่าสุดก็คือเอ่อก็ถือว่าผมก็โดนการ์ดกับดักไปด้วยแล้วกันซึ่งเนติวิทย์เนี่ยเขาเคยเป็นเคยเป็นเลขาธิการสมาพันธ์นักเรียนไทยเพื่อการปฏิวัติระบบการศึกษามาก่อนนะครับเขาเลยสามารถทำไอ้ทั้งหมดเนี่ยที่กล่าวได้โอเคแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีสั้นๆนะวิธีการว่าถ้าเกิดถ้าเกิดคุณเนี่ยฮะอยากเป็นเนติวิทย์บ้างทำยังไงนะครับง่ายมากเลยครับมีขั้นตอนดังนี้ครับ หนึ่งคือคุณต้องหาอะไรที่คนเนี่ยทำมานานแล้วนะครับเป็นพิธีรีตองหรือเป็น culture หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มาตั้งคำถามว่าเราต้องทำมันจริงๆหรือเปล่านะครับ พอเราตั้งคำถามเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ออกไปพูดครับออกไปกล่าวจุดยืนของเราว่าเออเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้นะเราทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไร อ่ายกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดเอายังไงดีอย่างเช่นงานศพก็ได้ ทำไมต้องใส่ชุดดำด้วยวะใครเป็นคนกำหนดให้เราใส่ชุดดำวะเฮ้ยเราไม่ต้องใส่ชุดดำกันเถอะเลิกโศกเลิกเศร้าที่แล้วในงานศพนี่มันคือวันที่ดีที่คนเราจะได้ไปสู่อีกภพหนึ่งสวรรค์หรือที่ไหนก็แล้วแต่ที่เขาจะไปนะเว้ยเปลี่ยนสีกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยว่าจะอยากตั้งคำถามอะไรขึ้นมาก็ได้โอเคก็เป็นมุกเล่นๆนะครับโอเคล่าสุดก็มีคนทำโพลเข้ามาในเน็ตนะฮะว่าแบบว่าคุณยอมรับได้หรือไม่การที่เนติวิทย์ไม่หมอบกราบนะครับในพิธีกรรมผลโพลมาตอนนี้ก็คือไอยอมรับได้เนี่ยมากกว่าอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังเฉยๆแล้วทุกคนคิดว่าเนติวิทย์เนี่ยทำอย่างเงี้ยถูกหรือผิดนะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยพร้อมเหตุผลของตัวเองนะครับในเคสนี้ก็คงต้องดูกันยาวๆไปนะครับว่าในสี่ปีข้างหน้าที่เนติวิทย์อยู่ในมหาลัยเนี่ยนะฮะว่าจะก่อเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะผมว่าต้องมีเรื่องสนุกๆแน่นอนเลยว่าจะมีดราม่งดราม่าอะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดมีอะไรยิ่งใหญ่ก็อาจจะเอามาอัปเดตให้ฟังกันใน อี พี ต่อๆไปนะครับก็เอางี้แล้วกันวันนี้เดี๋ยวขอจบไปด้วยคลิปคลิปนึงแล้วกันก็ไปเอามาจากของอินเทอร์เน็ตนะฮะแต่ว่าผมจะพากทับก็แล้วกันนะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับลิงนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่า ลิงห้าตัว นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งนะครับเขาใส่ลิงลงไปในกรงทั้งหมดห้าตัวนะครับแล้วในกรงเขาก็วางบันไดไว้แล้วก็บนบันไดมีกล้วยหวีหนึ่งนะฮะลิงก็จะขึ้นไปตัวหนึ่งแล้วก็ไปหยิบกล้วยใช่ไหมฮะแต่พอแตะกล้วยปุ๊บนักวิทยาศาสตร์ก็จะสาดน้ำเย็นใส่ลิงที่เหลือนะครับลิงที่เหลือก็จะอ๋อเข้าใจแล้วทุกครั้งที่มีคนแตะกล้วยเนี่ยกูโดนสาดน้ำแน่เลยนะฮะพอเวลาเพื่อนเนี่ยลงมาปุ๊บเนี่ยเพื่อนต่อยตาแตกมึงหยิบกล้วยทำไมอะไรอย่างนี้นะครับลิงทุกตัวก็เลยรู้แล้วโอเคห้ามหยิบกล้วยไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนจะโดนต่อยนะฮะหลังจากนั้นน่ะนักวิทยาศาสตร์ก็เลยเปลี่ยนลิงนะฮะเอาลิงชุดใหม่มาตัวหนึ่งเอาลิงชุดเก่าไปตัวหนึ่งลิงตัวใหม่นี้ก็ขึ้นไปหยิบกล้วยนะฮะ แต่ยังไม่ทันไรเลยฮะลิงตัวเก่าก็กริ้วฮะแล้วก็เลยเอาลิงตัวใหม่นะฮะลงมาแล้วก็ทำการพิธียำตีนเกิดขึ้นฮะลิงตัวใหม่ก็งงอะไรวะห้ามแตะกล้วยแล้ววะแต่ว่าลิงก็เข้าใจละโอเคห้ามขึ้นบันไดห้ามแตะกล้วยพอนักวิทยาศาสตร์เปลี่ยนลิงตัวนึงนะฮะลิงตัวนึงก็โดนลิงตัวใหม่เนี่ยกระทืบเหมือนกันนะฮะทักสักพักนักวิทยาศาสตร์ก็เปลี่ยนทั้งหมดห้าตัวครับทั้งห้าตัวเนี้ยก็มีความคิดเหมือนกันว่าโอเคห้ามแตะกล้วยไม่งั้นจะโดนยำตีน ทั้งห้าตัวเนี้ยก็ไม่เคยรู้เลยนะครับว่าทำไมถึงต้องกระทืบเพื่อนเมื่อเพื่อนพยายามแตะกล้วยพอเวลามีใครถามว่าทำไมต้องกระทืบด้วยเขาก็จะบอกว่าเขาทำกันมาตั้งนานแล้วไม่ต้องไปสงสัยหรอกทำทำตามไปเถอะ ทุกคนคิดว่าไงฮะคิดว่าการกระทำของเนติวิทย์เนี่ยมันถูกหรือผิดครับแล้วว่าเขามีวิธีการอย่างอื่นที่ดีกว่านี้ไหมในการทำอย่างนี้หรือว่าแบบนี้จะทำให้เขาแบบว่าได้สื่อฟรีมาได้มากที่สุดนะครับหรือว่าไวรัลที่แบบเกิดขึ้นสื่อต่างๆที่คนพูดถึงเนี่ยคือเขาไม่ต้องจ่ายตังค์เลยเขาดังได้โดยที่แบบว่าเพียงแค่ลุกขึ้นยืนมีวิธีที่ดีกว่านี้ไหมที่เขาสามารถทำได้แล้วก็สื่อในสิ่งที่เขาอยากจะพูดออกไปคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์คอมเมนต์ subscribe อะไรก็ได้ที่คุณชอบทำนะครับแล้วก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ
Let me whoop, whoop, turn, turn, watch me whoop, whoop, from, let me whoop, whoop, from shot whoop, whoop, turn, turn, let me whoop, whoop, turn, turn, watch me whoop, whoop, turn, turn, let me whoop, whoop. Okay, we moving up.